ขอพรไหว้พระกราบสักการะพระมหาจักรพรรดิองค์ประถม องค์ปู่ใหญ่นาคราชแห่งเมืองบาดาล ปู่อือลือนาคราช ราชาวังถ้ำไฮ พระยางูสวงใหญ่ เปิดดวงเปิดโชคที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ สถานที่ท่องเที่ยวทำบุญที่น่าสนใจแห่งใหม่ ภายในวัดมีจุดไฮไลท์ที่สำคัญ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่วัดต้องเข้ามากราบไหว้ขอพร คือพญางูสวงใหญ่ แม่นางไฮ ปู่อือลือเป็นต้น สถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของพญางูสวงใหญ่ คือเป็นก้อนหินที่ใหญ่ที่สุด สูงที่สุด เลยเรียกว่าภูยอดทรัพย์ พระอริยพลเจ้าอาวาสภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ ตำบลสารภี อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า ความเป็นมาของภูยอดทรัพย์แห่งนี้ ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลวงพ่อได้ไปที่ชัยภูมิ แล้วไปเอาหินที่เป็นของพระธาตุเจดีย์เก่ามา เลยขออธิษฐานจิตมาสร้างที่ตรงนี้ เนื่องจากพระธาตุเจดีย์ของที่ภูยอดทรัพย์เก่าทรุดโทรมแล้ว เลยอธิษฐานจิตบอกว่าถ้าจะให้สร้างพญางูสวงใหญ่ให้ตามมา คืนต่อมาฝันเห็นพญางูสวงใหญ่ตัวใหญ่ตัวดำมาก อ้าปากจะกินพระ คิดว่ายังไงก็หนีไม่พ้น เลยคิดว่ายอมตาย ตอนพญางูสวงอ้าปากกำลังจะกินพระอยู่ ก็มีวัวกระทิงมาจากไหนไม่รู้มาชน พญางูสวงใหญ่กลิ้งไป ในวันนั้นมาก็เลยมั่นใจว่าจะสร้าง แล้วก็ได้สร้างจริงๆจากนั้นพุทธศาสนิกชนต่างเข้ามาในวัดเป็นจำนวนมาก ไม่ได้ขาด เวียนมาวัดทุกวัน โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ มาขอพรเปิดรับโชค เปิดดวงรับทรัพย์ รับโชค มาขอเรื่องการงานเรื่องโชค นอกจากเรื่องความเชื่อการกราบไหว้ขอพรแล้ว ภายในวัดยังมีการสนับสนุนอาชีพให้กับคนในท้องถิ่น ให้ญาติโยมมีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายผ้าพื้นเมือง การทอผ้า เครื่องจักสาน มีนางรำ และมีญาติโยมทำบายสีในวัด ไว้สำหรับพุทธศาสนิกชนที่ต้องการพานบายสีไปไหว้พญางูสวงใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเป็นที่สงบอยู่ เป็น ยังคงความสงบไว้ นี่ก็ยังเป็นธรรมศาสตร์ แต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยพระก็เฮ็ดมาสู่ปี <coughs> เฮ็ดมาสู่ปีอยู่ การปฏิบัติธรรมก็บ่ค่อยขาด ตอนนี้จุดอยู่ในบริเวณวัดตอนนี้ก็มีอยู่หลายจุดอยู่ แม่นมีพญางูสวงใหญ่ก็มี แม่นางไห้ก็มี ปู่อือลือก็มีจุดนี้ก็สิเป็นภูยอดทรัพย์ของพญางูสวงใหญ่ คือตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินก้อนที่พระตั้งขึ้นมาพญางูสวงใหญ่คือตรงนี้ก็จะเป็นภูยอดทรัพย์ตรงนั้นคือสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดของหมู่อยู่เนี่ยก็เลยตั้งชื่อว่าภูยอดทรัพย์ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะของพระกันก่อนที่ได้สร้างเนี่ยก็คือฝันเห็นก่อนนะ ก็ฝันเห็นก่อน ก็ฝันก็บ่แม่นฝันเห็นก้อนหรอกคือหมายว่าพาไปชัยภูมิมาแล้วทีนี้พระก็เลยไปเอาก้อนหินเก่าๆที่เป็นพระธาตุเจดีย์ที่มันเก่าแล้วพระก็เลยว่าขออธิษฐานจิตมาพระก็เลยว่าเสียมาสร้างพี่ ว่าตรงนี้ <coughs> มันเก่าแล้วก็เลยว่าอยากให้เพิ่นมาอยู่พี่มันเป็นหม่องเงินพระธาตุเจดีย์เก่าเพิ่นนะก็เลยเอาก้อนหินก้อนนั้นมา ก็เลยบอกว่าคันสิได้สร้างพญางูสวงใหญ่ไก่เพิ่นตามมา ก็เลยเอามาฮอดวัดพี่ละพระก็เลยฝันยามคืนมาก็เลยฝันเห็นพญางูสวงใหญ่ โตใหญ่เลยเด้โตดำปึ๊ดเลยเด้ ความใหญ่กับหัวประมาณเมตร2 เมตรพุ่นละ อ้าปากสิกินพระ พระอ้าปากสิกินพระประเทศพระก็เลย อยู่ในความฝันก็เลยว่าโอ้ จังไดเฮาก็หนีบ่พ้นดอก เฮายอมตายซะ เพราะว่าพระยอมตายซะนั่นล่ะก็อ้าปากกำลังกินพระไปที่งัวก็ทิ้งก็จักโผล่มาแต่ไส ก็เลยมาซน งูพญางูสวงใหญ่กิ้งไปในมื้อนั้น แล้วมื้อนั้นมาพระก็เลยมั่นใจว่าพระได้สร้างก็เลยได้สร้างอีหลี มานี่ก็ส่วนมากโยมก็สิเพิ่นเข้ามานี่เพิ่นก็สิมาเปิดดวงรับทรัพย์ก่อนเปิดดวงรับโชคจังซี่นะ ที่มาเพิ่นก็มาขอ สิ่ง ที่ว่า ติดขัดเรื่องการเรื่องงานก็ดีหรือว่าสิเป็นเรื่องโชคก็ดีจังซี่นะ เพิ่นก็สิกลับมาบอกพระอีกเทื่อนึง ว่าเฮ็ดไปแล้วเพิ่นก็กลับมาบอกว่าได้แบบนั้นแบบนี้แบบนี้จังซี่นะ โยมเพิ่นสิกลับมาบอกเองสำหรับอาชีพตอนนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้กับญาติโยมมีรายได้เกิดขึ้นในวัดก็สิเป็นเกี่ยวกับ มีทอผ้าเครื่องจักสานแล้วก็เป็น เกี่ยวกับ มีนางรำแน่แล้วก็มีเกี่ยวกับญาติโยมเฮ็ดบายศรีแน่จังซี่ล่ะในวัด ก็สั่งปั้นปูน ภายในวัดที่จะ อยากให้โยมได้มีรายได้เกิดขึ้น เฮาเฮ็ดจังใดเฮาอยากให้โยมเพิ่นเข้าวัดจังซี่นะเฮาก็ต้องหาวิธีทางหรือว่า หากุศโลบายใดที่ว่าสามารถที่จะนำโยมเข้ามาวัดก่อนที่นี่เมื่อโยมเข้ามาหาเฮาแล้วบัดนี้เฮาเฮ็ดจังใดเฮาสิเอาธรรมะให้เพิ่นจังซี่นะ นั่นล่ะเพราะว่ายุคนี้ เฮาต้องปรับให้มันทันโลกเพิ่น โลกเพิ่นไปไกลเฮาก็ต้องปรับตัวเขากับโลกเพิ่นให้มันทันนะ แม่นบ่แม่นจำเป็นแต่ว่าเฮาเข้าวัดบ่แม่นจำเป็นแต่ว่าต้องคนสูงอายุต้องคนเฒ่าคนแก่จังซี่นะเราเฮ็ดจังได๋สามารถว่าเฮาสิเฮ็ดให้ทุกเพศทุกวัย บ่ว่าสิเป็นคนหนุ่มคนสาวก็สามารถเข้าวัดได้ นี่แหละก็เป็นกุศโลบายที่เป็นเฮ็ดหยังขึ้นมาภายในวัดนะ ก็เพื่อที่จะ เข้ามาหาเฮาแล้วเพื่อที่เฮาจะได้เอาธรรมะให้กับญาติโยมต่อไป